สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟาดทุกคำ ข้อความจากเฌอเอม ตัวหนังสือที่มีเสียงถึงเหตุปะทะหน้าสถานทูตพม่าจากเหตุการณ์การชุมนุมหน้าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย ซึ่งมีประชาชนชาวเมียนมาในประเทศไทยได้เดินทางมาร่วมชุมนุมอย่างสงบเพื่อต่อต้านการรัฐประหาร ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเข้าสลายการชุมนุมเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายและถูกจับหลายรายเช่นเดียวกัน ซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไปทั่วโลกออนไลน์เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด เฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ อดีตผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Thailand 2020 ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า แม้ดิฉันยังไม่มีความรู้ในทางการเมืองของประเทศเมียนมามากพอที่จะออกความเห็นเชิงสังคมได้ นอกจากแสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารและระบอบเผด็จการ ซึ่งคงไม่ใช่ดิฉันและประชากรไทยส่วนหนึ่งที่แสดงออกถึงเรื่องนี้ เพราะในหลายประเทศก็เกิดการประท้วงและแสดงจุดยืนขึ้น เนื่องจากในฐานะที่เราเป็นประชากรของโลกยุคใหม่ การยึดอำนาจอธิปไตยไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงเกิดการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงในประเทศไทย ทั้งที่จุดประสงค์ของการชุมนุมไม่ได้โจมตีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นการพูดถึงระบอบเผด็จการทหาร สังคมเมียนมา และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกัน หรือทางรัฐบาลจะยอมรับว่าพวกตนเองเป็นเผด็จการทหาร ซึ่งยึดอำนาจมาโดยมิชอบธรรม บริหารโดยมิชอบธรรม และใช้อำนาจต่อประชาชนโดยมิชอบธรรมการแสดงออกเบื้องหน้าสถานทูตเมียนมาจึงอ่อนไหวกับรัฐบาลมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราซะอีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ